ก็ต้องเสิร์ฟความหวานหน่อยแม่ <laughs> หวานมากคือเรื่องราวก็คือ คุณเปิ้ลผู้เป็นผู้จัดการเป็นเลขาเป็นทุกอย่างให้แม่แอฟเนี่ยเขามีข่าวดีเขาแต่งงาน
พอ เลขาแม่แอฟนะคะ
พี่เปิ้ลแต่งงาน
นี่
พี่เปิ้ลบ่าวสาว
บ่าวสาวค่ะ
แม่แอฟเขาก็ไปซึ่งก็จะมีแม่แอฟไปพี่นนกุลไปน้องปีใหม่ไปแล้วก็ทีมงานโพลิพัทของเราเนี่ยก็มีไปร่วมงานของพี่เปิ้ลนะคะ
สวยจัง จ้ะ
แต่ที่บอกว่าหวานอ่ะคือบ่าวสาวอ่ะหวานอยู่แล้ว
จ้ะ
เอ๊ะแต่ไม่มีใครหวานเกินบ่าวสาวอีกหรือ
นั่นน่ะแซ
ไปดูกัน่ค่ะไปดูเลย กล้ามองหน้าเลยเหอะ
คุมสติยากเลยอะตรง
แม่แอฟมารู้นะ ไม่กล้ามองหน้าเห็นไหมทำนู่นทำนี่เห็นไหม หยิบนู่นจะ
ทำธุระนู่นทำธุระนี่
ทำธุระ
ง่วนเชียงไปหมด
ม้วนเชียงไปหมด
คุณลูกสาวซึ่งฟังบทเพลงอยู่ก็แบบตายแล้ว ถ้อยคำในบทเพลงอะ
รักแรกพบ
เออ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่
อืม อืม แล้วอะไรเขียวๆด้านหลัง
คุณแองจี้
อ๋อคุณแองจี้ค่ะ
บิวให้เต้น
อ๋อบิวให้เต้น
จับแขนด็อกเด็กด็อกเด็กให้เต้นหน่อย
โทษนะ
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
อันนั้นเขาแต่งตัวไปร่วมงานเหรอคุณสีเขียวสว่างแล้วก็มีลูกตุ้มอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มีแหสีเขียวค่ะมีสแลน
แต่งตัวยังไงให้คนทั้งงานดรอป คุณแองจี้
ฉันกลับเลยค่ะฉันไปเสร็จแล้วฉันเห็นแองจี้ปุ๊บฉันรีบกลับเลยนะคะไม่ใช่พูดเล่นค่ะ น่ารักมาก
น่ารักมาก
สุด สุดจริงๆน่ารักมาก
อบอุ่นมากๆด้วยนะคะ
โอ้ยน่ารัก
มันนานมันเยอะแล้วก็สิ่งที่เราผ่านกันมามันเยอะมากๆ
ครับกึ๋งเนาะ
จริงโอ้แต่เขาอยู่
เคียงข้างกันมา
เคียงข้างกันมา
ในทุกสถานการณ์
ทุกช่วงเวลา
ทุกช่วงเวลาจริงๆจริงๆจริงๆ
เป็นทุกอย่างให้กันแล้วเด็กที่พี่เปิ้ลเคยอุ้มมาตั้งแต่แบบเบาะ
โอ้ย
ใช่
มาซับน้ำตาให้
ใช่
โอ
แล้วว่าคุณปีใหม่
ชื่นใจ
้ย
เขาโต
เนาะชื่น
แล้วชุดนี้เป็นชุดพี่เปิ้ลนะรู้สึก
อ๋อเหรอ
ปีใส่ใช่ ใส่ชุดเราได้เหรอ
โอ้น่ารักที่สุด
เขาเหมือนพี่เหมือนน้อง
อ๋อพี่
ที่สุด
เหมือนคนในครอบครัว
แอฟเขาบอกว่า ใช่เป็นน้องสาว
อืม
ไม่ได้เป็นผู้จัดการหรือว่าเลขาแต่เป็นน้องสาวด้วยเป็นคนในครอบครัว
เขาดูแลซึ่งกันและกัน
แสดงความยินดีกับพี่เปิ้ลด้วยนะคะ
ใช
ดีนะคะน่ารักมากๆแล้วก็เขาก็เป็นที่รักของพวกเรา
่